สวัสดีค่ะนักเรียน ตอนนี้นะคะ ครูก็อยู่ที่ห้องปฏิบัติการเนาะ ตอนแรกเนี่ยคุณครูได้เตรียม ปฏิบัติการให้นักเรียนเนี่ยได้ทำการทดลองกัน แต่ว่าสถานการณ์โควิดนะคะนักเรียนก็เลยมาทำการทดลองไม่ได้ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะทำการทดลองให้นักเรียนดู แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยบันทึกผลตาม การทดลองที่อาจารย์ทำนะคะ ค่ะแล้วมาดูอุปกรณ์ของเรากันเลยค่ะ อุปกรณ์ของเรานะคะ จะมีบีกเกอร์สี่ใบค่ะ และแต่ละใบนะคะจะใส่วัตถุต่างชนิดกันค่ะ ใบแรกนะคะใส่แป้ง ใบที่สองใส่ขี้เลื่อยไม้ ใบที่สามใส่ทราย และใบที่สี่นะคะ ใส่ผงเหล็กค่ะ ค่ะ อุปกรณ์ต่อมานะคะก็คือเทอร์โมมิเตอร์ค่ะ แล้วก็ ผ้านะคะเอาไว้เช็ดเทอร์โมมิเตอร์ค่ะ โดยเราสังเกตเห็นนะคะว่าบีกเกอร์สี่ใบนี้นะคะ ใส่วัตถุต่างชนิดกัน แต่ว่าปริมาณของวัตถุเนี่ยจะเท่าๆกันเลยค่ะ โอเค มีใครรู้บ้างไหมคะว่าวันนี้เราจะทำการทดลองเรื่องอะไรคะ เราทำการทดลองนี้เพื่อศึกษาอุณหภูมิของวัตถุที่อยู่ในสภาพแวดล้อมเดียวกัน แต่ว่าวัตถุของเรานะคะ ครูเตรียมมาทั้งหมดสี่อย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปทำการทดลองกันเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะ เราจะวัดอุณหภูมิห้องก่อนค่ะ เราเอาเทอร์โมมิเตอร์นะคะออกมาค่ะ อันนี้นักเรียนเห็นไหมคะว่าเทอร์โมมิเตอร์ได้กี่องศาคะ และนี่นะคะคืออุณหภูมิห้องที่ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามา วัดอุณหภูมิของวัตถุ ที่อยู่ในสภาพแวดล้อมเดียวกันเลยนะคะ เริ่มแรกนะคะครูจะเริ่มจากแป้งก่อนค่ะ แล้วก็จุ่มเทอร์โมมิเตอร์ลงไปนะคะโดยการจุ่มเทอร์โมมิเตอร์ลงไปเนี่ย เราจะไม่ให้เทอร์โมมิเตอร์เนี่ยโดนก้นของบีกเกอร์นะคะ แล้วก็วัด เทอร์โมมิเตอร์เนี่ยในระดับสายตา อันนี้นักเรียนเห็นไหมคะว่าได้กี่องศา โอเค น่าจะเห็นกันทุกคนแล้วเนาะ ค่ะ แล้วก่อนที่เราจะไปที่วัตถุต่อไปนะคะ เราต้องทำความสะอาดเทอร์โมมิเตอร์ก่อนนะคะ อ่า แล้วก็ไปที่วัตถุต่อไปเลยค่ะ อันนี้คือขี้เลื่อยไม้นะคะ เห็นไหมเอ่ยว่ากี่องศา โอเค แล้วก็อย่าลืมทำความสะอาดเทอร์โมมิเตอร์นะคะ เราจะไปที่วัตถุที่สามค่ะ ก็คือทรายนะ แล้วอาจารย์จะ นี่ค่ะ มองเห็นไหมคะ ผ่านมาสามวัตถุแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าอุณหภูมิของทั้งสามวัตถุเนี่ย มีอุณหภูมิที่เท่าเท่ากันเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูวัตถุสุดท้ายนะว่าจะอุณหภูมิเท่ากับสามอันแรกหรือเปล่า อันนี้อันสุดท้ายคือผงเหล็กนะคะ จุ่มเทอร์โมมิเตอร์ไปเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าอย่าลืมนะคะว่าจะต้องไม่ให้ถึงก้นบีกเกอร์ค่ะ เห็นหรือยังคะว่าได้เท่าไหร่ แล้วเมื่อเรานะคะ วัดอุณหภูมิทั้งสี่บีกเกอร์แล้วนะคะ นักเรียนได้ผลอย่างไรบ้างคะ การทดลองของครูนะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ และเดี๋ยวเราไป ต่อกันที่บทเรียนกันเลยนะคะ